ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะคะ อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ความดันสูง ตัวบวม คันตามตัว ผิวแห้ง ซีด วันนี้พี่เจเน็ตเขียวมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ เจเน็ตเขียวนะคะ ถ้าใครมีอาการแบบพี่อยากให้ฟังพี่สักนิดนึงค่ะ เมื่อก่อนพี่ไม่รู้เลยว่าคอเลสเตอรอล 300 ไขมันในเลือดสูง ความดันสูงมันจะทำให้ค่าไตเราลดลง ตอนนั้นค่าไตเหลือแค่ 90 นะคะ หมอบอกว่าเสี่ยงเป็นไตเสื่อมระยะที่ 2 เลยค่ะ อาการที่เจอนะคะ จะฉี่บ่อยเวลากลางคืน เพลียทั้งวัน ตัวบวม หายใจไม่อิ่ม เหนื่อยง่าย แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงทำงานค่ะ ตอนนั้นกลัวมาก กลัวว่าจะต้องฟอกไตจริง ๆ พี่เลยเริ่มที่จะหาตัวช่วยค่ะ ไม่ใช่แค่ปลอดภัย แต่ต้องเห็นผลได้จริงด้วย ตัวนี้เลยค่ะเบต้าไลฟ์แต่ก่อนที่จะทานนะคะ พี่ต้องตรวจสอบก่อนว่าปลอดภัยไหม มีการรับรองจากสถาบันที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ซึ่งเบต้าไลฟ์ตัวนี้นะคะ ได้รับการรับรองจากวว และได้รับรางวัลจากอเมริกาและสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ใช่ที่ใครจะทำได้ หลังจากได้ลองทานไปประมาณ 1 เดือนนะคะ อาการฉี่บ่อยตัวบวมก็จะหายหมดเลย ความดันที่เคยแกว่งก็นิ่งขึ้น ไตเริ่มทำงานดีขึ้นสำหรับพี่นะคะ 2 อย่าง 1 เลยปลอดภัยหรือเปล่า 2 คือช่วยเราได้จริง ๆ หรือเปล่า พี่ลองแล้วเห็นผล พี่เลยกล้าพูดเลยค่ะว่าเจเน็ตเขียวเลือกเบต้าไลฟ์
เริ่มรู้ตอนแรกคือเป็นเบาหวานก่อน หมอก็เลยบอกว่าเราเป็นเบาหวานอะลองไปตรวจไตด้วยไหมเราก็ไปตรวจไตดูสรุปเราเป็นไตเสื่อมระยะ 3 แล้ว วันที่เราแย่คือพ่อแม่แบบนั่งร้องไห้เลยนะแม่แบบว่าไปหาหมอเลยแบบแม่สามารถบริจาคไตให้ลูกได้ไหมสุดท้ายแม่ก็ให้ไม่ได้เพราะแม่ก็มีโรคประจำตัวเราท้อไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับโรคเนี่ยเราก็เป็นอย่างเงี้ยมาเป็น10 ปีแล้วเราแค่รู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเราเหนื่อยเราแค่มองหน้าพ่อแม่เรา ตอนนี้มีโรคประจำตัวคือเบาหวานแล้วก็มีโรคไตเสื่อมระยะ 3 ค่ะไปตรวจไตดูสรุปเราเป็นไตเสื่อมระยะ 3 แล้วเครียดมากแล้วก็ท้อมากแล้วแค่รู้สึกว่าพอมาเป็นโรคไตอ่ะการใช้ชีวิตมันก็เปลี่ยนการกินทุกอย่างมันก็เปลี่ยนมันจะเหนื่อยง่ายมันจะเพลียมันจะใช้ชีวิตไม่ได้อยู่อย่างนั้นอ่ะเบื่ออาหารด้วยค่ะแล้วก็น้ำหนักลดผิวแห้งด้วยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นที่ขาผิวเราเป็นขุยอ่ะมันแห้งกร้านแบบน่าเกลียดมากไม่กล้าใส่ขาสั้นอะไรอย่างนั้นเลยวันที่เราแย่คือพ่อแม่แบบนั่งร้องไห้เลยนะแม่แบบว่าไปหาหมอเลยแบบแม่สามารถบริจาคไตให้ลูกได้ไหมสุดท้ายแม่ก็ให้ไม่ได้เพราะแม่ก็มีโรคประจำตัวเราท้อไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับโรคเนี่ยเราก็เป็นอย่างเงี้ยมาเป็น10 ปีแล้วเราแค่รู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเราเหนื่อยเราแค่มองหน้าพ่อแม่เราเราก็ เฉพาะโรคไตแบบเหมาะกับพี่มากขนาดนี้ทำไมเราจะไม่ลองอ่ะพอพี่กินตัวเบต้าไลท์อ่ะเฮ้ยพี่สามารถทานอาหารได้มากขึ้นน้ำหนักพี่ก็เพิ่มขึ้นผิวเราไม่ได้แห้งเหมือนเดิมแล้วการทำงานในระบบต่างๆของพี่ดีขึ้นดีขึ้นเลยอย่างเห็นได้ชัดไม่ได้คิดไปเองเพราะว่าอย่างสมมติถ้าคิดไปเองแล้วแบบเอ้ยอาจจะรู้สึกสดชื่นขึ้นแต่เรามีผลตรวจการันตีไงว่ามันดีขึ้นจริงๆพี่มองว่าราคาหลักร้อยถึงหลักพันต้นๆน่ะถ้าทำให้พี่ร่างกาย